อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูหญิงแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันได้เลยค่ะ
กานานนะคะ นักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนในบทที่2นะคะในหน่วยที่2เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย มาดูนะคะการเลือกใช้เสื้อผ้านะคะ หน้าที่30นะคะนักเรียนเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นประจำนะคะ นอกจากจะ ใช้เป็นประโยชน์นะเพื่อปกปิดนะคะ ร่างกายและทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นแล้ว ยังมีส่วนช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพนะคะให้ดูดี การรู้จักเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับตนเองและโอกาสต่างๆ จะทำให้ผู้สวมใส่ดูดีมีสะอาดและเป็นการแสดงถึงการมีมารยาททางสังคมอีกด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูนะคะ ในหัวข้อการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศเอาอากาศร้อนนะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อบางที่ตัดเย็บจากผ้าฝ้ายนะคะ ซึ่งซับเหงื่อนะคะ และระบายความร้อนได้ดี เมื่ออยู่ในบ้านนะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ใส่และสบายนะคะนักเรียน อย่างเช่นเสื้อแขนสั้นนะคะ เสื้อแขนสั้นหรือเสื้อกล้าม และกางเกงขาสั้น สีของเสื้อผ้าที่สวมใส่ควรเป็นสีอ่อน อย่างเช่น สีฟ้าชมพู เพราะในเวลากลางวันจะไม่ดูดความร้อนจากแสงอาทิตย์ จะทำให้ผู้สวมใส่นี้รู้สึกเย็นสบาย อย่าใส่สีดำนะคะ อาจจะทำให้ร้อนนะ ต่อไปมาดู 1.2 นะคะอ้าว ในขณะที่ฝนตกควรสวมใส่เสื้อผ้านะคะ หรือชุดกันฝน หรือกางร่มเพื่อไม่ให้เปียกน้ำ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเสื้อผ้าที่สวมใส่เปียกฝน ต้องเปลี่ยนทันทีนะคะนักเรียนเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดนะคะ ต่อไปมาดูนะหัวข้อที่ 1.3 อากาศเย็นควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อหนานะคะ รูปแบบเสื้อควรเป็นแขนยาว กางเกงขายาว หรือสวมเสื้อกันหนาวทับ ถ้าอากาศเย็นมากนะคะ ควรสวมถุงมือถุงเท้าหรือหมวกไหมพรม เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นมากขึ้นนะคะ สีเสื้อผ้าที่สวมใส่ควรเป็นสีเข้มนะคะ อย่างเช่น สีดำสีม่วงนะคะ น้ำเงิน เพราะในเวลากลางวันจะดูดความร้อนจากแสงอาทิตย์ไว้นะคะ ผู้สวมใส่จึงรู้สึกอบอุ่น ต่อไปในหัวข้อที่2การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสนะคะ การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสเป็นการเลือกใช้เสื้อผ้า ให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่ทำและสถานที่ดังนี้ เมื่ออยู่บ้าน เสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่บ้านควรมีรูปแบบเรียบง่าย สวมใส่สบาย สะดวกต่อการลุกนั่งเดิน หรือทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น เสื้อยืดแขนสั้น กางเกงขาสั้นนะคะ ต่อไปมาดู 2.2 นะคะ ไปโรงเรียนนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่ไปโรงเรียนควรเป็นชุดนักเรียนที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน เนื้อผ้าระบายอากาศได้ดีและทนต่อการซักรีดนะคะ ต่อไปนะคะ เปิดในหน้าต่อไปนะคะนักเรียน ต่อไปในการเล่นกีฬานะคะ เสื้อผ้าที่ใช้สวมใส่ก็คือเป็นชุดเล่นกีฬานะคะ หรือออกกำลังกาย ควรเป็นเสื้อผ้าขนาดพอดีตัวนะคะ ไม่คับหรือหลวมจนเกินไป เนื้อผ้าควรมีความยืดหยุ่น เพื่อสะดวกในการเคลื่อนไหว ซับเหงื่อและระบายอากาศได้ดี ต่อไปหัวข้อต่อไปนะคะ ชุดนอน เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็คือ ชุดนอนนะคะ ควรเลือกชุดหลวมๆ ตัดเย็บจากผ้าเนื้อนุ่ม สวมใส่สบาย ชุดนอนมีทั้งชุดกางเกง หรือสวมได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะนักเรียน และชุดกระโปรงสำหรับผู้หญิง ต่อไปนะคะ ชุดไปเที่ยว เห็นหรือยังคะ ชุดไปเที่ยวในเสื้อผ้าที่ ใช้สวมใส่ไปเที่ยวควรเป็นชุดที่สุภาพและคล่องตัวในการเดินทาง อย่างเช่น เสื้อเชิ้ตหรือเสื้อยืดแขนสั้น กางเกงยืดขายาว รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหนัง ต่อไปในหัวข้อต่อไปนะคะ ในหน้าที่ 33 ไปวัดหรือ ศาสนสถานเสื้อผ้าที่สวมใส่ ควรเป็นชุดสุภาพนะคะเรียนเรียบร้อย เด็กชายสวมกางเกงขายาว เสื้อเชิ้ตแขนสั้นหรือแขนยาว เด็กหญิงเนี่ยสวมกระโปรงหรือนุ่งผ้าถุง สวมเสื้อ ปิดคอมีแขนและสีไม่ฉูดฉาด นี่นะคะ ตัวอย่าง ต่อไป 2.7 ไปงานรื่นเริงสังสรรค์และงานมงคล เสื้อผ้าที่ใช้สวมใส่ไปงานรื่นเริงนะคะ อย่างเช่นงานคล้ายวันเกิดงานวันขึ้นปีใหม่งานมงคลสมรส ควรเป็นชุดที่มีรูปแบบและลวดลายสวยงามสีสันสดใสนะคะ นี่นะคะนักเรียน ต่อไป 2.8 ไปงานศพนะคะ เสื้อผ้าที่ใช้สวมใส่นะคะ ไปร่วมงานศพควรเป็นเสื้อผ้าสีขาวดำนะคะ เพื่อแสดงความเสียใจให้เกียรติกับ เจ้าภาพงานศพและผู้เสียชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูประโยชน์นะคะ ของการเลือกใช้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ได้เหมาะสมกับสภาพอากาศและโอกาสนะคะ มาดูนะคะ 1นะคะ ร่างกายอบอุ่นและ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เพราะสวมใส่เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับสภาพอากาศ หัวข้อที่2อันนี้คือประโยชน์ของการเลือกใช้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้เหมาะสมกับสภาพและโอกาสนะคะ 2 สร้างความมั่นใจ ให้กับผู้สวมใส่และช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดีนะคะ 3แสดงถึงมารยาทที่ดีในสังคม เพราะเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ สรุปนะคะในเรื่องนี้นะคะ การเลือกใช้เสื้อผ้าได้เหมาะสมจะทำให้ร่างกายนี้อบอุ่น หรือเย็นสบายนะคะ ตามสภาพอากาศ การสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมนะคะ เป็นการแสดงมารยาทที่ดีนะคะตนเองเกิดความมั่นใจและเป็นที่ชื่นชอบของผู้พบเห็นนะคะคำถามพัฒนากระบวนการคิดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถาม5ข้อนะคะส่งวันจันทร์นะคะนักเรียน วันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาจะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์